ไม่อายใคร
เป็นเดอะสตาร์รุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ
สนิทกันมากี่ปีแล้วครับ
สนิทกันมา
ประมาณ8ครับผม
เกินไป
สาบานต่อหน้าไฟครับ
3 ปีที่แล้วครับ
รู้เลยว่าโตโน่บ้านอยู่ไหนบอกว่าสนิทกันมา8 ปี บอกอยู่กรุงเทพที่ไหน8 ปี
คนกรุงเทพอยู่แถวไหนเนี่ย
อำเภอเมือง
เอา
ไม่มีใครเอาหัวเราะ ขนาดนั้นครับ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเป็นคนกรุงเทพจะอยู่อำเภอเมือง
มีญาติด้วยครับมีญาติด้วยญาติอยู่ไม่ห่วง
แล้วน้องกันเป็นคน
เป็นคนสุพรรณครับ
อ๋อคนสุพรรณเหรอ เกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำได้ตากแดด อันนี้เป็น conductor หรือว่านอนตกหมอนครับ
เขาอำกันเอง เรียกได้ว่าสนิทกันมา2 ปีมีเรื่องมุมอะไรที่เราไม่รู้มาอีกไหมครับเมาส์กัน
เมาส์กันหน่อย
เช่นโตโน่ขอบกางเกงในขึ้นลาน
หรือว่าเล่นกับกางเกงในย้วย
อันนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
โตโน่เมา
โตโน่เมาส์ก่อนเมาส์น้องสองคนหน่อย
เมากันแล้วกันมันเลือกมารุม
เมาส์กันเอามารุมกัน
อ๋อมาเรื่องคอนเสิร์ตของการเมาส์กันก็ได้ครับ
เมาส์กัน
โตโน่เชิญครับ
กันนี่ก็เราเคยคุยกันเล่นๆครับตอนนี้อยู่ในบ้านว่าถ้าเกิดว่ามีคอนเสิร์ตคงจะดี มีนิสัยที่เหมือนเดิมไม่เคย
เอาขอทิชชู่ให้กันครับน้ำตาไหล ไอ้นี่ก็เล่นใหญ่
เขาพูดได้เพราะว่าเขาเล่นละครมาก่อน เวลานี่เล่นใหญ่เกินก็ต้องเตือนเพื่อน
เอาอย่างนี้เลยดีกว่าไม่ต้องให้โตโน่กับกันเมาส์เพราะว่าวันนี้มีคนมาเมาส์ริทให้เราฟัง
เอา
อยู่ในทีวีอยู่ในทีวี
อันดูซิมาว่าไง
คือหลังมาเนี่ยเขา ขำมากนะเขาเริ่มแบบจะมาเริ่มจะฟิตเนส อยากจะแบบหุ่นดี firm อะไรเงี้ย น่าจะเป็นแก๊งเดอะสตาร์เขาแหละอะไรพวกนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะหามาก พี่วิทย์เรามาวิดพื้นกัน30 ทีก่อนเข้าฉาก วิดกันแล้วแบบวิดทั้งวันนะนี่แบบเขาจะแบกเองกระปุกโปรตีนเนี่ย ซึ่งใหญ่มากแบกไปทุกที่แบกทุกวันของพี่นิดเองก็มันจะไม่เอาใส่กระปุกเล็กๆมาก็แบบเอามาโชว์ที่กองให้เขาแบบก็อะไรก็นี่นะอะไรเงี้ยแบบนี่น่ารักดีไหมอะไรเงี้ย
ผลงานของละครเป็นไงฮะเรื่องแรกที่เล่นไปแฟนๆว่าไงบ้างครับน้องริท
ก็ดีครับ feedback ดีครับหลายๆคนชอบกันเนาะใช่ไหม
หลายๆคนชอบกันแต่ลิ้นไปเล่นทำไมมาชอบกัน
เมื่อกี้พี่เวียบอกว่า